สวัสดีครับลูกค้าชัยสิริแทรกเตอร์ทุกท่านวันนี้ผมจะพามาติดตามการทำงานของชัยสิริแทรกเตอร์และคันนี้คือ 610S เครื่อง Power Star ครับคานหน้าเป็นของ Carraro นะครับเครื่องเกียร์ท้ายปกติตรงรุ่นครับแล้วก็มีเล่มปกติทุกอย่างครับคันนี้ผมขอ อธิบายสั้นๆว่าสวยงามมากเพราะว่าผมคันนี้ผมเช็คใหม่ทำใหม่ครับทำสีใหม่เรียบร้อยพี่จะเห็นได้เลยว่าสีจะเนียนทุกจุดผมทำการรองพื้น และพ่นสีใหม่ไม่ใช่แค่แบบว่า พ่นทับนะพี่ผมเคลียร์สีเก่าและทำสีใหม่เลยอะไรตรงไหนที่ดูเสียหายหรือว่าน่าจะต้องเปลี่ยนใหม่ผมเบิกใหม่เลยครับ ดูอย่างวิดีโอนี้ ที่เราใหม่เลยใส่กิ๊บ ของแพง นี่ครับพี่ลองดูได้เลย คำว่าทำใหม่เช็คใหม่ของผมคือผมถอดออกมาเช็คใหม่บริการดูแลให้ใหม่หมดนะพี่ และเรามีประกันนะครับประกันรถใหม่เช็คใหม่ของเราจะอยู่ที่1 เดือนพี่ใช้เลยครับ1 เดือนถ้ามีปัญหาผมดูแลและ จัดการให้พี่ฟรีหมดทุกอย่างครับ ฐานหน้าคาราโร่ครับคันนี้มากับด้านหน้าและฐานหลัง อุปกรณ์ครบครับ เกียร์กลางสมองกลเบิกใหม่ครับผมของใหม่ ตรงไหนเบิกใหม่ได้ผมเบิกให้เลยครับ ก็ 610S คันนี้ครับสเปคเทพมาก ท่านใดสนใจนะครับสามารถติดต่อได้ครับที่ 082-359-1544 ครับหรือว่าสามารถ search ใน Google Map ได้เลยครับว่าชัยสิริแทรกเตอร์โคราชครับยังไงเดี๋ยวเจอกันครับผมสวัสดีครับ
และนี่คือสภาพหลังจากเราเริ่มประกอบใส่ล้อและอุปกรณ์ต่างๆ เริ่มเอาเข้าไปในตัวครับผม ท่านใดสนใจสามารถติดต่อได้เลยครับ